และนี่คือรายการที่ทุกคนอาจจะกลับไปฟังเพลงนั้นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่คือใครอยู่ในเพลงครับ
ใครอยู่ในเพลง
ใครอยู่ในเพลง
ใค
อ๋อโอเคโอเคพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อย
ร วงหญิงล้วนแนวหน้าของประเทศไทยที่หาตัวจับยากมากๆนะครับผม ALIZ วงนี้มีเพลงหลายเพลงแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆเลยครับตอนนี้มี4คนละก็คือน้ำ
4 คนละ
<laughs> หวายตาลบุ๊ก
เออใช่
4คนละผู้ติดตาม4คนแล้วในอนาคตน่าจะมีติดตามเพิ่มอีกประมาณ7คน
เออ
เอ้ย
สงกรานต์ ตากล้องอีก2พนักงานอีก3
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเสริมเพิ่มเติมให้พวกเรา
วงนี้จุดแข็งของการเป็นวงดนตรีหญิงล้วนคืออะไร
คนอื่นเขาก็จะทวีตเราแบบว่าเป็นน้องน้องน้องน้อยแต่พอเราเริ่มแบบแสดงความเป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ย
เป็นน้องอยู่ไหมยังเป็นน้องอยู่ไหม
เอาผู้หญิงก่อนตอนแรกผู้หญิงในดนตรีถ้าเกิดมาไม่รู้จักกันเลยเขาก็จะไม่ได้คาดหวังแต่พอเราเล่นจริงมันจะแบบมันจะมีความแบบว้าวเข้าใจไหมเหมือนสร้างความประทับใจได้เยอะกว่าถ้าสมมติพี่เดินมาอย่างเงี้ยเท่เลยก็เล่นเก่งก็โอเคมันเจ้า
อ๋อไม่เซอร์ไพรส์
ความประทับใจเจ้า
อ๋อมันคือความเซอร์ไพรส์ใช่ไหมอันนี้คือจุดแข็งของพวกเราคือความเซอร์ไพรส์การรวมตัวของวง
ถูก
ALIZ เนี่ยมันเกิดจากการคัดเลือกหรือมันเกิดจากการที่เราไปชักชวนกันมาหรือยังไง
หลายแบบคือน้ำไปที่ค่ายก่อน Music Move ก็มาอยากจะทำเพลงแต่ทางผู้บริหารตอนนั้นเขาก็มองว่าอยากทำเป็นวงได้ปะ
เขาไม่ได้อยากทำเดียว
ใช่แล้วเขาเป็นคนไปหามาให้อีก3คนที่เหลือแล้วก็เลยมาเป็นเพื่อนกันคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ส่วนบุ๊กนี่คือการคัดเลือก
ใช่ค่ะบุ๊กออดิชั่นเข้ามา
เพราะว่าตอนนั้นเป็นวงแล้ว
ตอนไม่วงแล้วมือเบสออกเพราะว่าไม่สบายสุขภาพไม่แข็งแรง
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยกัน
ใช่ใช่ใช่เราก็ตัดสินใจว่าเรายังอยากมีมือเบสอยู่ไม่ได้แบบอยากหายไปเหลือ3คนอะไรเงี้ยก็เลยคัดมือเบสเข้ามา
ออดิชั่นเข้ามา
ใช่แล้วก็นั่งดูคลิปใน Drive อะไรเงี้ยคือตอนแรกไม่ใช่นะ
อ๋อตอนแรกไม่ใช่บุ๊กด้วย
หนูไปนั่งแบบ refresh นั่งเช็คอีกรอบหนึ่งว่า
ไม่แต่บุ๊กก็ส่งวันสุดท้ายพอดีเป๊ะเลยอะ
ก็เหมือนอาจจะหลุด QC นิดนึง
ใช่คิดว่าน่าจะเกือบไม่ได้ด้วยซ้ำ
แล้วปกติบุ๊กเล่นที่ไหนอะ
ปกติบุ๊กก็เหมือนฟรีแลนซ์อะค่ะแต่ว่าก่อนที่วงเนี้ยบุ๊กมีวงของบุ๊กปรึกษากับเพื่อนที่วงตลอดแล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งในวงเขาก็ผลักดันเราตลอดว่าถ้ามีโอกาสไปเลยอาจจะเป็นเพราะว่าบุ๊กอายุเยอะด้วยตอนนั้นน้องๆเขาจะแบบห่างกันหลายปีใช่ค่ะ
ยังเด็กอยู่ จุดที่ชอบที่สุดคืออะไร
เวลามันเล่นเบสแล้วมันแบบไอตอนโซโล่อะมันแบบ
เท่
มัน joy อะคือเราเห็นคนอื่นส่งคลิปออดิชั่นมาหนึ่งอย่างเลยคือพอมันอยู่ในคลิปอะมันไม่เห็นตัวจริงอะความ shining มันไม่มีแล้วคนก็ตั้งใจเล่นตั้งใจอัดเหมือนสมัยก่อนเวลาเราออดิชั่นอะไรต่างๆแล้วเราแบบอัดคลิปอะมันตั้งใจเกินไปมัน
มันแข็ง
มันแข็งมันไม่ shining มันไม่รู้สึกถึงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ใช่ แต่ว่าวันนั้นบุ๊กมันอัดแล้วมันดูแบบมันดูธรรมชาติแล้วพอถึงท่อนที่มัน
<laughs>
joy ฝีมือนะว่าเอาจริงๆแทบทุกคนที่จะส่งเข้ามา ALIZ น่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นดนตรีแบบไหนเขาจะรู้เลยว่าเขาเหมาะกับวงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฝีมือคนอื่นๆน่ะนับว่ามันไม่ได้ว่า drop กันแบบ ต่างกันขนาด
คือทุกคนเล่นดีหมดแหละแต่แค่ใครเข้ากับเรา
ใช่ ใช่
DNA
ถูกใช่แล้วเขามีความสุขกับการเล่นดนตรีเราดูในคลิปเรารู้เลยอะ
หรือว่าการคลิก
คือแบบว่าเป็นคนที่เล่นแล้ว flow เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบหลับตาก็คือหูแน่น
ดูหนึบดูหนึบ
ใช่ไม่รู้ edit มาขนาดไหนแต่
แปลว่าบุ๊กไม่ edit เลย
ไม่ค่ะไม่
เฮ้ย
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
ใช้โปรแกรมอะไรอัดมาตอนนั้น
ใช้ Cubase ค่ะ
อ๋อโอ้
โหนี่คืออะไร
ยาก Cubase เนี่ยถ้า edit นะต้องเลื่อนมือหมดมันไม่มี quantize อัตโนมัติ
มีหน้ามันถึงส่งวันสุดท้าย
เฮ้ยเออว่ะ
จริงๆแม่งอัดตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้
อัดวันละ4 บาร์
ตั้งแต่เป็น ALIZ มาทั้งหมดกี่ปีละ
หกพอดีพอช่วงเมษา
เดบิวต์เมษาเมื่อ6ปีที่แล้วอันนี้มันก่อนโควิดปะ
ปีโควิดปะ
ไม่คือเดบิวต์วันที่โควิดพอดีเลย
2019ป่ะ
2019ปีนั้น
โอ้โหโควิด2019นั่นคือการเดบิวต์ครั้งแรกเลย
ใช่
6ปีที่ผ่านมามีเพลงที่เป็น masterpiece ของเราไหมที่เราแบบเราชอบเพลงนี้มากเลยอะไรเงี้ย
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
นั่นแหละเราอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงแบบเมื่อไหร่ที่ฟังเพลงนี้จะนึกถึงบรรยากาศตอนทำมากเลยชอบมากอะไรเงี้ย
สำหรับหนูคือแบบเพลง Lost
อะไรที่ดาวบนฟ้าจะคืนแสงมาอีกครั้ง
เพราะว่าแบบมันเป็นเพลงแรกที่เราเพิ่งรู้จักกันเราได้ทำงานด้วยกันแล้วหนูรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ลำบากสุดแล้วอะหนูเป็นลมอะ
ก็เลยชอบเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วหนูรู้สึกว่าสมมติฟังเพลงนี้ทีไรรู้สึกถึงตอนที่ตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะตรงที่แบบโอ๊ยในป่าเนี่ย
แล้วใครช่วยตาลไว้นะ
เอาอีกแล้วทวงอีกแล้ว
คือวันนั้นอะไปถ่าย MV แล้วชุด MV เพลงแรกอะแม่งมี fur สูทคือน้ำมาเบาสุดแล้วคือสูทยาวเต็มตัวแต่คนอื่นอะคือจะมี fur มีแบบแน่นไปหมดเลยแล้วก็ถ่ายในป่าที่แม่งแห้งอะ
ร้อน
บอกเดินไปเดินมาคือทุกคนเกือบตายอ่ะแล้วดอกสุดท้ายคือเราจะถ่ายเป็น feel แบบโซโล่เจาะแต่ละคนเพื่อที่จะเอาไปใช้ตอนเหมือนเราเปิดตัวว่าคนนี้มือกลองคนนี้มือเบสคนนี้มือกีตาร์ something ด้วยความที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนเราเพิ่งมาทำงานด้วยกันซิงเกิลเพลงแรกมาทำวงด้วยกันเพราะเราโดนจับรวบมาด้วยกันเราก็จะไม่รู้ภูมิหลังแต่ละคนว่าเป็นคนแรงเยอะแรงน้อยสภาพมึงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นน้องมันตีเต็มที่เขาก็เปิด loop วนเว้ยให้ตาลตีโซโล่อะประมาณ10 กว่าวิอะ
แต่รัวตลอดเวลา
แล้ววนอย่างเงี้ยวนอะแล้วถ่ายไปเรื่อยตีไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ20 รอบได้มั้งตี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 แล้วการตี10 กว่าวิอะแปลว่าต้องตีสุดทุกดอกพี่เข้าใจปะเพื่อพี่แบบเฮ้ยช็อตนี้มันกูจะต้องออกแล้วกูจะเท่สุดๆแหละเงี้ยในฐานะที่ตอนนั้นเหมือนเราก็เป็น
ใช่ใช่
frontman อะเราก็พยายามรวมเพื่อนใช่ไหมเราก็ถ่ายเสร็จโป้ เราก็เลยเดินเข้าไปในเซตเลยบอกเอ้ยเก่งมากเลยเดินเข้าไปจะปรบมือจะแบบจะไปแบบยอดเยี่ยมใส่มันมันลุกขึ้นมาจากกองแล้วมัน โอ้โห แล้วเป็นกูคนเดียวที่เดินเข้าไปในเซตอ่ะคือถ้าไม่มีกูอ่ะฟาดอ่ะเพลงไม่ได้ออกอ่ะเพลงแรกอ่ะเข้าโรงพยาบาล
แล้วทวงตลอดเลยนะเวลาถึงเรื่องนี้ทีไรใครเป็นคนโผล่เข้าไปรับมึงในวันนั้นเนี่ยหาเวลาทวงตลอดเวลา
ไม่แล้วเราเป็นอะไรวันนั้นอ่ะ
เหนื่อยแล้วมันร้อนแล้วนอนไม่ค่อยพอด้วยแล้วแบบไม่ได้กินข้าวมั้งรู้สึกแบบทุกอย่างถาโถมมากคือเวลาตีเยอะๆจะรู้สึกจะอ้วกถ้าเกิดกินข้าวเข้าไปก็เลยรู้สึกว่าไม่กินดีกว่าเพราะกลัวว่าแบบเดี๋ยวไปอ้วกที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย งี้ยใช่
โอ้วันหลังกินดีกว่านะ
เออใช่
วูบอะมันลุกขึ้นมามันมืดไปเลยมั้ง
แล้วของน้ำเพลงอะไรของน้ำเพลงอะไร
ของน้ำน่าจะเป็นซิงเกิลล่าสุดเด็กขี้แย
เป็นแค่เพียงเด็กขี้แย งอแงถึงวันนี้
น้ำเป็นคนไปคุยกับทางค่ายว่าแบบอยากจะทำงานกับพี่กบบิ๊กแอสแล้วก็ทีมแมงโก้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำก็รู้สึกว่าเหมือนเพลงนี้เราเหยียบเข้าไปแบบค่อนข้างที่จะเป็นเราเยอะมากมีเสียงมี sound ที่เราอยากได้เราได้ยินเสียงตัวเองในเวอร์ชันที่แบบชอบว่ะชอบกว่าที่ผ่านมา
อันนี้ดูเป็นตัวเองที่สุดก็เลยชอบ
ใช่ใช่
ของหวายเอาไว้
ของหนูเพลงไม่เล่นนะคะเพลงก่อนเพลงนี้
ถ้าเธอจะมาแค่โอ้โอ้ฉันว่าเราคง say goodbye
ดูมี skill
ใช่แบบว่าแนวเพลงมันไม่ค่อยคุ้นแต่ว่าสนุกดีตอนที่ได้ทำค่ะ
ไม่ถามบุ๊กอะว่าเพลงอะไร
บุ๊กเพิ่งมาเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ
บ้าบุ๊กมาตั้งเป็นปีแล้ว3 ปีแล้ว
มาตอนเพลงอะไรลูก
มาตอนทำให้รักแต่ไม่รักค่ะ
อ๋อแล้วเราชอบเพลงอะไร
ก็ชอบเพลงทำให้รักแต่ไม่รักค่ะ
มาทำให้รักแต่ก็ไม่รัก
เพราะเพื่อนยังไม่ตอบ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นบุ๊กชอบเพลงนี้เพราะว่ามันเพลงมันช้ามันมีเวลาใส่ใจเวลาที่ฟังเพลงมันมีช่วงเวลาที่แบบว่าดึงให้เราคิดมากกว่าเพลงเร็ว
หมายถึงระหว่างเล่นนี้ใช่ไหม
ระหว่างคิดที่จะอัด
ระหว่าง process มันก่อนที่เพลงจะออกมาเป็น master
คือเพลงมันช้าเหมือนมีเวลาเราจับใจความได้มากขึ้น
โอเค
ถ้าเพลงเร็วอ่ะเราฟังเฮ้ยชอบเฮ้ยสนุกแต่เราไม่ได้งานกับมันเราสนุกอย่างเดียว
หมายถึงว่าเราคิดไม่ทันหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเราก็จอยไปอะไรเงี้ยแต่พอเพลงนี้เรามีเวลาอ๋อเดี๋ยวจะใส่ลูกนี้แบบนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว process ของการทำเพลงแต่ละเพลงแบ่งกันยังไง
อ่ะได้ demo มา process ของเราเราก็จะมาคิดกลองของเราใหม่ก็จะเป็นแนวในส่วนที่เขาส่งมาให้นั่นแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นเรา
อ๋อคือจริงๆแล้วหมายความว่าในเพลงหนึ่งเพลงมันจะมีไกด์มาอยู่แล้วแต่เราก็จะมาเปลี่ยนของเรา
ใช่เราจะมาเปลี่ยนแบบตามโครงเพลงที่เขาให้มาแล้วก็เอากลองเขาออกแล้วก็เอา demo เขาเนี่ยมาทำให้มันเป็นส่วนของเราแทนแล้วก็ส่งส่วนของเราไปให้มือเบสอัดต่อ
แล้วมือเบสล่ะครับ
คือบุ๊กต้องคอยฟังตาลว่าเขาหลบตรงไหนเขาใส่ตรงไหนเราจะได้แบบอัดตามมันจะได้ส่งเพลง
ซึ่งจริงๆแล้วบุ๊กไม่ได้อัดเลยนะเบสเพราะว่าไอ้ตาลไม่ได้ปล่อยอะไรให้บุ๊กเลย <laughs> เอาทุกช่อง
อย่างมือเบสทั่วไปอาจจะต้องฟัง kick ฟัง snare ฟังลูกฟังอะไรเงี้ยเราฟังอะไรส่วนใหญ่พอตาลมันไม่ได้แบบเปิดช่องเอาไว้อะ
บุ๊กก็ฟังแต่โดยรวมแล้วตาลเขาจะเป็นคนตีที่ pattern ไม่ได้แบบเท่ากันทั้งหมดเรื่อง dynamic เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนมีบางอันที่เล่นแล้วเหมือนหลอกเราอะ
ตั้งใจตั้งใจ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ต้องแก้อะไรเงี้ยเราจะแก้ให้เขา
อ๋อหมายถึงว่า rhythm เนี่ย pattern เนี่ยไม่ได้แบบเหมือนกันทั้ง4 บาร์8 บาร์แต่
ใช่ใช่
rhythm เนี่ยมันจะมีความแบบอันเนี้ย2อันเนี้ย 2 แล้วกลับมาเหมือนเดิมอีก
ใช่เขาชอบหลบ เออใช่ใช่
มันมีบางเพลงอะที่หนูรู้สึกว่าซ้อมแล้วต่อไปที่พี่บุ๊กจะต้องไปเล่นอะหนูรู้สึกขำเวลาหนูนึกภาพเขาแกะของหนูอะ
ใช่
ไม่แล้วตาลรู้สึกไหมว่าตาลกำลังแกล้งเพื่อนอยู่
ไม่เรากำลังทำผลงานที่ดีออกมาเราก็อยากให้แบบคนเสพผลงานของเราไงแต่ว่าการดีเนี่ยมันก็คือมันมีเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่จะได้ไม่เหมือนคนอื่น
เคยมีสักครั้งไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตาลกูว่าเรามาแบบทำพร้อมกันไหม
บุ๊กเคยแบบดูคลิปหนึ่งอ่ะบุ๊กเคยต้องแกะเพลงวงใช่ไหมคะคลิปหนึ่งตาเล่นแบบนี้ เฮ้ยคลิปนี้ชัดมากกันบุ๊กก็เอาคลิปนี้แหละเล่นด้วยสักพักนึงดูคลิปนึงเฮ้ย
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม ซ้อมไปซ้อมด้วยกันมันจะมีรอบที่ซ้อมแล้วแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเราแกะมาอย่างตรงอ่ะแล้วอีกรอบนึงอัดคลิปเฮ้ยทำไมวะ
เอ๊ะหรือกูแกะผิดวะ
ตาลอันนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ป่ะบอกน่าจะใช่ แกะยังไงก็เล่นอย่างนั้นแหละเอ้า
เอ้า
เดี๋ยวหนูตามเองเดี๋ยวหนูตามเองสุดท้ายมันก็ไม่ได้ตาม
เคยมีสักครั้งไหมที่เราแบบถ้าเราต้องออกเพลงเราจะแบบเรามาทำพร้อมกันเงี้ยมีไหม
เราทำ demo ด้วยกันเยอะแต่ไม่ได้ใช้
อะไรวะเนี่ย <laughs> เราทำ demo ร่วมกัน
ทำ demo ทำขึ้นพร้อมกัน
โอเคจบไหว พอได้กองเสร็จปุ๊บเบสมาแล้วปุ๊บกีตาร์
ข้ามไปเลย ส่วนใหญ่ของหนูจะคิด part solo เป็นหลักค่ะ
อ๋อแต่รี rhythm อะไรเงี้ยเขาก็มีมาอยู่แล้ว
rhythm ก็จะมีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่หนูจะแบบคิด lick เพิ่มเข้าไปมากกว่าอะไรแบบนี้
intro instrument solo แล้วก็ outro อะไรต่างๆแล้ววิธีคิดของเราคือเราคิดจากอะไร
ใช่ บางทีแบบว่าเขาเปิดแล้วให้ลองแจมไปกับเพลงดูค่ะแบบว่าเหมือนคิดไปพร้อมกับฟังแล้วก็เล่นตามไปแล้วแต่อารมณ์หนู
อ่า
เป็นคำที่น่ากลัว
<laughs> เหมือนในตาลเลย
เออประมาณ
ดีนะบุ๊กอยู่ตรงกลางถ้าบุ๊กเป็นคนสุดท้ายแล้วมึงเฮี้ยเลยล่ะ <laughs> มึงคิดดูนะนี่ก็ตามอารมณ์นี่ก็ตามอารมณ์ว่าบุ๊กอยู่คนสุดท้ายมึงต้องตามใครเหรอดีนะมันต้องตามอยู่คนเดียวอะแล้วหวายมาตามบุ๊กอีกที
ใช่
แล้วตอนร้องอะเป็นไง
ปิดทุกอย่าง
จริงติดทุกอย่าง
เอาแล้วมึงร้องกับอะไรอะ
เชื่อใจใครไม่ได้เลยเอาจริงๆนะ สมมุติเอาแบบตอนอัดอะว่ากันอีกทีนึงตอนอัดก็ต้องเปิดมันทุกอย่างมันแน่นอนอยู่แล้วแต่เวลาไปเล่นจริงอะกูเอาคีย์บอร์ดขึ้น
ทำไมอ่ะ
ไปไหนไม่รู้ว่าตามพวกมันอะบางทีมันยังไม่รู้เลยมันไปไหนกัน
คีย์บอร์ดจะ stable ที่สุดในวง
มี Data ไหมวงมี Data ไหม
มีของหนูอะใน
มี
ear หนูเปิดแค่กลองกับ Data กับร้องที่เหลือหนูไม่เอาเลย
ไม่มีใครอยากได้ใครเหมือนกัน
ของบุ๊กก็จะเอาตาลกับ Data แล้วก็นอมที่เหลือก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ
หนูเอาหนูกับร้องว่าหนูได้รู้ว่าตอนนี้ท่อนไหน
ไม่เชื่อใจใครไม่ได้บนเวทีอะ
ส่วนมึงไม่เอาวงเลย
หรือว่ามันกีตาร์มาแบบอุ๊ย
<laughs> ไม่แล้วใน Data มีเขาอินป่ะมี
มี
1 2 3 4 มีป่ะ
แต่ว่ามันมีเขาอินแค่ตอนแรกกับตอนจบจะมีเขาอินน้อยมากแต่หมายถึงนมเนี่ยมาตลอดเวลาแต่ไอ้พวกแบบ one two three เตรียมเข้าท่อนนี้แบบคนอื่นเขาอะอาจจะไม่ได้มีละเอียด
ไม่มีเก่งไม่ใช้
ใช่มึงเลยไม่ฟังไง <laughs> เก่งจัดเลยล่ะ
ปิดหมด
<laughs> ไม่แล้วพอฟังอย่างนี้แล้วเล่นเป็นเพลงกันได้นี่คือโคตรสุดยอดเลยนะ
อันนี้แหละจุดแข็งอันนี้คือจุดแข็ง
จุดแข็งนี่คือจุดแข็งเอลิส
นี่จุดแข็งของวง
อ๋อคุยมาตั้งนาน
เจอแล้ว
<laughs> จุดแข็งของวงคือการที่ไม่ฟังใครเลยในวง
แต่ออกมาเป็นเพลง
โอ้โหเหลือจะเชื่อว่ะ
รักกันปะ
เอาอย่างงี้ถามเข้าเพลงหน่อยใครขี้แยสุดในวง
จริงๆอ่ะแย่ง่ายเกือบทุกคนมีไอ้บุ๊กอาจจะแย่ยากนิดนึง
แย่กับเรื่องอะไรส่วนใหญ่
นี่เรื่องที่บ้าน
อันนี้เรื่องที่บ้าน
เรื่องพ่อแม่เรื่องคนอื่น
เป็นคนที่แคร์ทุกคน
นี่ก็เรื่องคนอื่น
เอาเหมือนกันเป็นคนที่แบบเป็น caregiver อย่างงี้ป่ะ
ใช่แต่เรื่องวงเรื่องที่บ้านเล็กน้อยอะไร ส่วนอันนี้คืออันเดียวเลยแมว
แมว
เป็นคนรักแมวค่ะ
แค่นั้นเลย
แรักมากๆใช่
ไร้สติคือหลังๆมาต้องเริ่มถ้าจะเล่นดนตรีสมมติวันนี้จะขึ้นหรือจะอะไรห้ามให้มารับโทรศัพท์เพราะว่าสังเกตมา 2-3 ครั้งแล้วก่อนจะเล่นงานอะถ้ามันเริ่มรับโทรศัพท์หรือมันเริ่มตอบแชทแล้วดูหมกมุ่นอะรู้เลยแมวมึงเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วแน่เลยที่บ้านส่งมา
อ่า
และไร้ทรงเลยจะแบบคุยด้วยไม่รู้เรื่องกระจิตกระใจไม่มีต้องกลับอะไรเงี้ยเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วเหมือนที่บ้านแบบส่งมาว่าแมวหลุด ไร้สติอะคุยด้วยไม่รู้เรื่องแล้วแล้วแบบจะกลับเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราทุกคนไป กูขับกลับไปให้มึงกูเข้าใจกูเลี้ยงแมวเหมือนกันถ้าลูกเราหายไปอะก็คงจะรู้สึกแย่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
ไม่มีคำพูดเลยในรถ
รักแมวมาก
สุด
อันนี้คือเรื่องที่เราขี้แยที่สุด
ๆหนู
เออเออเออ
อะจะเป็นเรื่องโดเรมอน
ฮะ
มู่หลาน
อ๋ออ๋อ
อะไรแบบนี้
อ๋อแบบสื่อมากระทบ
คือหมายถึงว่าถ้าเราจะต้องขี้แยกับอะไรสักเรื่องหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหนังเป็นเรื่องอะไรที่เรา sensitive กับเรื่องอารมณ์
ใช่ ไปตั้งใจดูโดราเอมอนไดโนเสาร์ของโนบิตะ
อุ้ย ตอนนั้นร้องไห้เหมือนกัน
หนังคือง่ายมากสุด
โอเคเพลงนี้ได้พี่กบ Big Ass เป็นคนแบบแต่ง
ทีมแมงโก้ทีมแมงโก้ทั้งทีมนะมันจะมีพี่โกบมีพี่หมูมีพี่เหนือมีพี่โพสแล้วก็มีอีกหลากหลายคนที่เราเจอกันในวันนั้น happy
อ่าเขาได้บอกไหมว่าเพลงนี้มันยังไงบ่งบอกไหนมีใครอยู่ในเพลงมั้ง
เราเนี่ยแหละอยู่ในเพลงเราเป็นเด็กขี้แย
อ่า
คือวันก่อนที่จะทำเพลงอ่ะพี่กบอ่ะเขาจะบอกว่าเราจะต้องเริ่มจากการเวิร์กช็อปด้วยกันก่อนคุยกันก่อนเราเป็นใครอะไรไงคือเขารู้แหละว่าเราคือ ALIZ แต่นอกเหนือจากนั้นน่ะนอกจากเด็กผู้หญิง4คนเล่นดนตรีร้องเพลงกันแล้วยังไงเป็นคนยังไงมองวงยังไงสีที่ชอบสีอะไรเนื้อเพลงที่ชอบเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเวิร์กช็อปทั้งวันกับพวกเรา ALIZ คือภายนอกอะวงดนตรีพอเป็นผู้หญิงแล้วเป็นร็อกมันก็จะมองว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งขึ้นมากว่าผู้หญิงปกติเขาก็จะบอกว่าเราแบบห้าวๆวันนั้นไม่นั่งคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่าหนูชอบ Big Ass มากนะชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วที่ร้านอะจ้าง Big Ass มาเล่นหนูแม่งดูจนจบเพลงสุดท้ายปุ๊บยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นอะส่งพี่เขากลับแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้เขาเล่นดีมากอะแล้วคือเพลงที่เราแบบโตมาทุกอย่างมันคือปลื้มปิ่มมัน feel กว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วร้องไห้แล้วตอนเล่าให้เขาฟังก็ร้องไห้อ่อนดอยอะ
มัน fulfill ไม่สมกับเป็นมึงเลย
แล้วเขารู้แล้วว่าโอเคสุดท้ายแล้วเราแม่งแบบเหมือนกรอบนอกอะแค่แบบทำเป็นแข็งไปงั้นจริงๆแล้วข้างในมันนิดเดียว
อ่า
ก็เลยเป็นไอเด็กขี้แย
สุดท้ายพอเด็กขี้แยมันเป็นเหมือนแบบตัววงมากๆเลยนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วมันต่างจากก่อนหน้าเนี้ยยังไง
มันคือการ present ที่มันอ่อนแอลงสำหรับหนูนะอย่างเพลงก่อนหน้านี้เพลงหนึ่งจะเป็นเพลงไม่เล่นนะคะไม่เล่นนะคะจะแบบไม่เล่นนะถ้าเธอจะมานี่เธอก็ไปเลยดูเหมือนเป็นผู้หญิงไม่เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาใครไม่ชอบเราไม่เอาจะมาเล่นไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้มันดูแบบว่าพอเป็นเธอแล้วอ่ะเราก็ยังเป็นเด็กขี้แยอยู่ดีเราจะแข็งแกร่งมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าการเล่ามันดูเป็นไม่ใช่ผู้หญิงไฟเหมือนเดิมแล้วอ่ะมันเป็นผู้หญิงที่ดูแบบดูภายนอกมันดูแข็งแกร่งแต่จริงๆข้างในมันดูแบบอ่อนลง
ก็เลยดูเป็นตัวเองมากขึ้นเงี้ยเหรอ
เดูเป็นมนุษย์มากขึ้น
ดู
ดีกว่า
ดูจับต้องได้
และแล้วงั้นทิศทางของวงมันจะยังไงต่อหลังจากนี้
ก็จริงๆอ่ะก็ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในเพลงนี้ในส่วนของแบบเนื้อเพลงนะเราก็รู้สึกว่าคือเราจะไปเล่าว่าเราเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งตลอดเวลาอะไรใครมันจะมาฟังเราเข้าใจปะคือสุดท้ายเราก็ต้องทำเพลงขายของอ่ะมันก็คือการขายของแบบหนึ่งวันที่เราอยากจะแบบกลับมาแบบนั่งทำเพลงแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นวาระได้แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้อง drop energy ลงมาแล้วก็เป็น feel ประมาณนี้
อ้าวแล้วเรื่องนี้ดนตรีจะเปลี่ยนไปด้วยปะ
จะป๊อปขึ้นหลังจากที่โชว์ฝีมือกันมาตลอดอัลบั้มกว่า
อย่างเงี้ยไอ้ตาลก็ไม่ได้ส่งกองให้บุ๊กแล้วดิ
ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าตอนเล่นสดพี่รอดูหนูได้เลยค่ะหนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังจะเป็นเด็กขี้แยที่ แต่ว่าแต่ในเพลง audio ก็จะแบบว่า เด็กขี้แยสามชาติ
ดูได้ไอ้บุ๊กด้วยไอ้บุ๊กบอกชิบหายแล้วกู แปลว่าหลังจากนี้ทิศทางก็อาจจะดูแบบจับต้องได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยป่ะป๊อปขึ้น งั้นแปลว่าก่อนหน้านี้คืออะไร
โชว์ฝีมือ
เป็นเหมือนเพลง showcase แต่ละคนนู่นนี่นั่น
ค่อนข้างเยอะ
แต่อันนี้คือเรารู้สึกว่าเราดูจับต้องได้ง่ายขึ้น
ดึงลงมาหน่อยใช่ใช่ใช่
เหมือนต้องการอยากสื่อสารมากขึ้นอยากเล่าเรื่องมากขึ้นอย่างเพลงก่อนหน้าสนุกมากเลยนะแบบภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ย
ภาพลวงตาที่ชัดเจน ภาพที่ดูว่าสวยจนเป็นเหมือนฝัน
มันเล่นด้วยความสะใจอะแต่สุดท้ายคนก็คืออ้าปากค้างว่าเฮ้ยเก่งแต่ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไป
อ่าใช่
ไม่รู้ว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไรไป
งั้นพี่ถามงี้การเป็น ALIZ ในยุคเนี้ยความยากคืออะไร
มันไม่ใช่วันของชาวล็อกปะ
กูจะบอกให้นะมันมีคอมเมนต์หนึ่งไว้บอกว่าเฮ้ยหมดยุคของเพลงร็อกแล้วคำถามคือ Little John ไม่ใช่เพลงร็อกเข้าใจป่ะ เข้าใจว่าแบบสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่ามันไม่เคยตายเว้ย
ใช
มันก็ยังอยู่ของมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าโอเคคนที่นิยมฟังเพลงแบบนี้มันจะมีมากหรือมันมีน้อยมันมีแค่นี้สุดท้ายมันจะขึ้นอยู่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบถูกป่ะคนที่ชอบก็ยังชอบอยู่นั่นแหละ
่
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของแนวเพลงไหนอ่ะมันเป็นเรื่องของใครมากกว่านี่ความหมายของพี่
อืมใช่
เพราะฉะนั้นพี่เลยถามไงว่า ALIZ ณวันเนี้ยความยากคืออะไรหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ยากก็ไม่เป็นไรนะ
ยาก
แล้วความยากคืออะไร
<laughs> คือเพลงแต่ละเพลงที่มันปล่อยมามันเหมือนแบบเหมือนคนละวงอะสำหรับหนูนะ ใช่ อย่างเพลงเนี้ยกับเพลงไม่เล่นนะคะ เพลงไม่เล่นนะคะมีความแบบ T-pop มาก แต่เพลงเนี้ยก็คือเป็นล็อก2000มันก็เลยแบบสมมติคนมาฟัง ALIZ ใน playlist ALIZ ทั้งหมดอะงงนะ เป็นหนูหนูก็งงว่าแบบสรุปวงนี้จะขายใครเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟัง หนูว่าจุดที่วงน่าจะต้องปรับ
เรายังหาเส้นของตัวเองไม่เจอ มันก็มีแหละคำว่าเส้นแบบวงหญิงล้วนที่เป็นวงล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีแต่มันควรจะเป็นเส้นทางที่ชัดเจนกับเรามากกว่านี้ คือเราสี่คนมันไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนมันวงปกติที่เขาทำวงกัน คนเป็นเพื่อนกัน มันก็จะมีความแบบ link in ความแบบ นิสัยเหมือนกันฟังเพลงเหมือนกันหรือเปล่าเสพสิ่งเดียวกันมันเลยกลายมาเป็นวงเดียวกันแต่เรามันคือคนละโยชน์อะแล้วมารวมกันเพราะฉะนั้นไอ้ลิงก์ตรงกลางของเราทุกวันนี้มันมีแค่เราอะรักกันแล้วเราชอบเล่นสนุกด้วยกันแต่ที่เหลือมันสร้างไปถึงแบบความเป็นผลงานของเราอะมันยัง blend in กันไม่ได้6 ปีแล้วน้ำก็พูดตรงๆว่าเรายัง blend in เรื่องงานกันไม่ได้แต่ที่เหลือคือเรา blend กันแบบ
ช่วยแยกกันหน่อยได้ไหม
ใช่นั่นคือเรื่องของงานอ่ะเรายังไปถึงตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเราพยายามมาตลอดตอนนี้ก็กำลังพยายามในแบบใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คนเข้ามาช่วยลากเราไปในทิศทางที่มันใช่วะเส้นนั้นมันจะได้ชัดขึ้นสักที
อันนี้คือความยากของหนัง
คิดว่า
บุ๊กว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่งเกิดมาใหม่เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมี cycle ของมันมันอาจจะเป็น cycle ที่กำลังอยู่ในจุดที่กำลังลงไหมหรือกำลังขึ้นใหม่อันนี้เรา predict ไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าไอ้เวลา6ปีที่เพื่อนๆเขาอยู่กันมาก่อนอะมันก็จะไปต่อได้ไหมบุ๊กว่าเรื่องนี้คือความยากเพราะว่าคนเราที่แบบมันช้ำแล้วอะมันก็รู้สึกแบบมันแหยงอะมันกลายแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเพลงใหม่ทุกคนดีใจที่จะได้ออกแต่มันก็จะมีอีกจิตใจหนึ่งว่าแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมหรือมันจะดีขึ้นทุกครั้งมันมีความหวังและทุกครั้งมันเฉลยด้วยการผิดหวังอะไรเงี้ยอันนี้คือความยากอันใหม่ที่บุ๊กรู้สึกว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ใช่เรื่องงานละเรื่องงานเราชอบกันเองเราดีใจนะแต่ว่าถ้าสุดท้ายคนฟังเขาไม่ได้รู้สึกชอบไปกับเราอันนี้มันก็เป็นอีกอย่างที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีอยู่2ปัจจัยที่เราอาจจะต้องเรียนรู้มันมีหลายศิลปินแหละที่สร้างผลงานศิลปะชิ้นนี้มันคือ art for art หรือ art for commercial บางคนน่ะมันก็จะมีความ art for commercial มันก็เลยมีความรู้สึกของคนฟังอ่ะเข้ามาผสมในชิ้นงานของตัวเองเช่นเฮ้ยคนแม่งจะชอบเราหรือเปล่าวะแต่บางคนน่ะทำ art for art กูอะ success ตั้งแต่กูกด export แล้วครับอย่างเงี้ยมันก็มีถูกไหมมันไม่มีอะไรผิดเลยพี่เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะอย่างตัว ALIZ เองอ่ะคือเราต้องการทำ art for commercial ถูกป่ะหรือ art for art
เรามีไฟเรามีกำลังทำงานวันหนึ่งตัวเงินมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่มันเป็นความรู้สึกว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
บุ๊ก พี่พูดนะคำเดียว ห้ามยอมแพ้พี่เชื่อว่าเพลงทุกเพลงบนโลกใบนี้ดีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่มันจะมีคนฟัง2คน3คน4คนก็คือมีคนฟังในเมื่อถ้าเราชอบเราแค่หาคนที่ชอบเหมือนเราแค่นั้นเองแต่คนส่วนมากอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเราก็ไม่เป็นไรแต่วันนึงมันจะมีเว้ยแล้วมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบุ๊กถ้ามึงหยุดปั่นจักรยานตอนนี้มันก็แค่หยุดไปเว้ยแล้วมันก็จะมีจักรยานคันใหม่ที่ไปต่อฉะนั้นหยุดปั่นตอนนี้มึงแค่ไม่เจอคนข้างๆอ่ะมึงจะเจอเท่าที่มึงเจอมาถ้าเธอยังไปต่อมันก็จะเจอคนเพิ่มไปเรื่อยๆนึกออกปะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหนูโอเคที่จะหยุดตรงนี้ก็หยุดแต่ถ้า วาดภาพตัวเองแล้วในอนาคตว่า กูไม่พึงพอใจเลยที่กูจะอยู่ตรงนี้ก็แค่ปั่นต่อห้ามยอมแพ้
และนี่คือสงกรานต์รังสรรค์
ขอบคุณครับคำถามสุดท้ายก็คือ
สุดท้ายแล้วเหรอ
เอ้ามึงจะคุยถึงกี่โมงอะ
<laughs>
ไอ้ยังไม่กินข้าวอะไรกันเลยไงบ่าย 3แล้วก็ฝากน้องๆด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวฝากผลงานกันสักหน่อย
ฝากนะคะซิงเกิลใหม่ของพวกเรา ALIZ น่ารักปะ
ฝากนะคะคนไม่เป็นไอ้น้ำเลย
ทำไมกูบอกว่ากูคนน่ารักไม่เคยมีคนเชื่อ
มึงก็เอาแบบธรรมชาติมึงอะ
เทียดน่ารักเห็นไหมคืออยู่ๆมันผุดขึ้นมาเลยมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมปะหนูเป็นคนน่ารักพี่
ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
ฝากได้นะคะ <laughs> ฝากเลยฝากด้วยนะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
เด็กขี้แยนะคะ
มาทำให้รักแต่ก็ไม่รัก
เป็นซิงเกิลล่าสุดจากพวกเรา ALIZ สามารถไปรับฟังกันได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะแล้วก็ฝาก ALIZ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะทุกคนธรรมดาฟังเพลงเสพผลงานหรือว่าผู้จ้างงานนะคะก็เรียกได้
รบกวนผู้จัดทุกท่านด้วยครับจ้างไปแล้วไม่ผิดหวังผมการันตี
ส่วนใครอยากจะฟังสาวโซโล่กลองสวยๆก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง Soft Whip นะคะเขาขายกลองขายเสื้อด้วยนะคะ
ขายกองด้วยขายอุปกรณ์ต่างๆเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุน
ถูก ใครจะเรียนกีตาร์ก็จันบุ๊กสอนได้เลยสอนกีตาร์สอนเบสนะคะแล้วก็คนข้างหลังนี้ก็รับจ้างรายวันนะคะใครอยากใช้ทำอะไรได้ตกงานอยู่สามารถรับจ้างรายวันได้
ตอนนี้ทำ content creator นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ปลายฟ้า A นะคะ
ค่ะส่วนใครทุกคนนะคะถ้าอยากจะไปปาร์ตี้สนุกสนานนะคะเรามีให้คุณเลือกทั้งหมด3ร้าน3มุมเมืองด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Repeat Ari Guest House เกษตรและโทนิกเอกมัย <laughs> ฝากด้วยนะคะ
คำถามสุดท้าย ALIZ จะเล่นเพลงเด็กขี้แยให้แฟนๆน้าหนวดฟังได้ไหมครับ
จริงเหรอคุยกันเรื่องนี้ด้วยเหรอเอากีตาร์มาปะ
ไม่ได้เอามาเดี๋ยวนี้
นี่กูมี
อ๋อ โอเค
เยอะแยะ
ใส่ขึ้นสนิมแล้วนะ
ไม่เป็นไรเล่นไปเถอะได้ไหมอ๋อลองกีตาร์ก่อนไม่ตอบกูด้วยตอบกูก่อนดีได้ไหม
กูไม่รู้กูร้องได้อยู่แล้วแต่พรุ่งนี้มันเล่นได้หรือเปล่า
เอางี้เล่นได้โอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงกันเลยครับ
เล่นได้
เคยคิดว่าใจตัวเองคือภูผา ที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไร จะกี่ลมพายุที่ซัดเข้ามาก็เป็นแค่ลมเย็นๆพัดไปไม่มีอะไรจะทำให้ต้องไว้วัน จนคืนที่ฟ้านั้นไม่มีหมู่ดาว จนความเงียบเหงาคาดคั้นให้คิดถึงเธอ ภาพความหลังก็ค่อยๆย้อนขึ้นมาสุดท้ายน้ำตาก็พลันล้นเอ่อที่เคยเข้มแข็งทุกอย่างพังทลาย
เป็นแค่เพียงเด็กขี้ยางอแงถึงวันนี้ ยังไม่ยอมเข้าใจสักที ว่าเธอไม่ย้อนมา เด็กขี้ยายังคงเรียกร้องดำไรให้เธอกลับมาหา ยังเสียน้ำตายังรอให้เธอนั้นหวนคืน
ยังไม่อาจลบเธอออกจากหัวใจ ยังไม่มีใครคนใดมาแทนที่เธอ ยังคงคิดถึงเธอเหลือเกินฟูมฟายและพร่ำหา เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนกอดน้ำตา ไม่เข้มแข็งอะไรเลย
ยา